เปิดตัวมาเบื้องต้นฮะฮือฮามากเดี๋ยวฟังนิดนึงครับที่มาที่ไปของกางเกงลายปูก้ามดาบ จากทาง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครครับคุณอุดมไกรวัฒนุสรณ์ฮะมาดูกันว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงสวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับพี่เสกครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ
ครับที่มาที่ไปยังไงฮะลายปูก้ามดาบโดยเฉพาะกางเกงที่กำลังได้รับความนิยมของแต่ละจังหวัดฮือฮามากเมื่อวานฮะ
ครับจริงๆแล้วก็สืบเนื่องมาจากว่าพอดีมีน้องๆศิลปินในสมุทรสาครนะครับมาพูดคุยกันว่าอยากจัดงาน แสดงผลงานของพวกเขานะครับแล้วหนึ่งกลุ่มในพวกนั้นนะครับเขาก็ เสนอว่าอยากเห็นเห็นที่อื่นเขามีกางเกงประจำจังหวัดก็เลยอยากให้สมุทรสาครมี กับจังหวัดอื่นเขาบ้างนะครับก็ได้พูดคุยกันในเบื้องต้นแล้วเขาก็นำเอาความคิดที่ได้จากการพูดคุยเนี่ยไปลองออกแบบมานะครับพอเขาออกแบบมาเสร็จเราเห็นว่าเออน่าสนใจดีเราก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเราจะช่วย คล้ายๆกับเปิดตัวให้นะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยที่สมุทรสาครมีงานเล่นเกียร์ฉู
ครับ
นะครับแล้วเขาก็ให้อบจเนี่ยไปไปร่วมขบวนด้วยเราก็เลยถือโอกาสของเมื่อวานเนี่ยครับเป็นการเปิดตัว กางเกงลายปูก้ามดาบครับ
ครับแต่ละลายบ่งบอกอะไรยังไงบ้างครับท่านนายกฮะ
คืออย่างที่บอกนะครับมันมีทั้งอัตลักษณ์มีทั้งวิถีชีวิตอย่างเช่นลายป่าชายเลนเนี่ยก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ เป็นแหล่งอาหารนะครับและที่อยู่วัยอ่อนของสัตว์น้ำซึ่งจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเราเป็นเมืองประมงอาชีพประมงเป็นอาชีพสำคัญของเรานะครับเพราะงั้นการให้ความสำคัญกับป่าชายเลนจึงเป็นเรื่องที่เราเราเน้นนะครับ
ครับ อืม
ส่วนคลื่นสามระลอกก็เหมือนกับคลื่นที่ซัดเข้าชายฝั่งนะครับเป็นเรื่องของวิถีชีวิตของพวกเราเหมือนกับเรื่องน้ำหนุนอย่างที่คราวที่แล้วเราคุยกับคุณเสกจำได้ไหมครับเรื่องน้ำหนุนสูงนะครับ
ครับอืมอืม ครับ
แล้วเราก็ส่วนเรื่องคลื่นน้ำสามเส้นเนี่ยสมุทรสาครก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ปากแม่น้ำ
เออ
ติดกับทะเลเรามีทั้งน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรของเรานะครับในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย
อืม
ผลไม้เรามีรสชาติหวานนะครับอร่อยนะครับแตกต่างจากที่อื่นนะครับส่วนลายปูดาปูก้ามดาบเนี่ยนะครับก็ เป็นสิ่งบ่งชี้นะครับในเรื่องของ ความสมบูรณ์ของสิ่งแวดล้อมนะครับเขาเป็นทั้ง
อืม
ผู้ให้แล้วก็เป็นทั้งผู้รับนะครับไม่ว่าจะกิน ทำหน้าที่เหมือนเทศบาลกำจัดพวกเศษซากพืชซากสัตว์และในขณะเดียวกันมูลเขาก็เป็นเป็นปุ๋ยนะครับให้กับพวกแพลงก์ตอนอะไรต่างๆนะครับในเรื่องของลายจักรีประยุกต์นะครับ
ครับ
ในเรื่องของ ลายพิกุลประยุกต์หรือลายประจำยามเนี่ยเราก็สื่อความหมายถึงลายในเบญจรงค์ซึ่งเป็นของดีของอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
อืม
เราก็เอามาไว้ในกางเกงตัวนี้นะครับซึ่งซึ่งก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่ พอเปิดตัวให้กับกลุ่มน้องๆศิลปินแล้วได้รับการตอบรับค่อนข้างดีครับ
ครับนี่จะเริ่มผลิตวางจำหน่ายยังไงครับนายกฮะ
ตอนนี้กลุ่มศิลปินที่ผลิตนี่เขายังตกใจอยู่เลยครับว่าเออทำไมทำไมแบบเออมีคนสนใจเยอะนะครับ
<laughs> เออ
เออเขากำลังคิดอ่านกันอยู่ครับแล้วพอดีช่วงนี้ช่วงตรุษจีนเอ่อร้านร้านค้าโรงงานบางทีเขาก็หยุดกันผมเชื่อว่าหลังตรุษจีนก็คงจะมีความชัดเจนนะครับเขาก็คงจะเอ่อ
ครับ
ได้ข้อสรุปแล้วเร่งผลิตนะครับเพื่อเพื่อตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนในให้ให้เร็วที่สุดครับ
ครับหลายคนมองว่ากางเกงที่เกิดขึ้นแต่ละลายประจำจังหวัดเนี่ยฮะที่กำลังผลิตกันอยู่ตอนนี้ฮะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์นายกมองยังไงฮะ
ผมผมก็มองเช่นนั้นครับเพราะเรื่องของศิลปะเนี่ยนะครับเป็นเป็นเป็นอะไรที่เอ่อมันมันมีความเป็นละมุนของมันอยู่นะครับมันไม่ใช่ของหนัก
อืม
<laughs> แล้วมันก็เอ่อสามารถจะจะทำให้เอ่อสร้าง
เออ
อาชีพสร้างรายได้ได้นะครับและยิ่งเอ่อ
อืม
กางเกงประจำจังหวัดไหนเนี่ยมีสตอรี่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยผมว่าเป็นเป็นสิ่งที่บางทีคนซื้อไปใส่เนี่ยครับเขาก็มีความภาคภูมิใจว่าเออเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับผมว่าอันเป็นเป็นการ แข่งกันผลิต ของที่ มีคุณค่าให้ให้ครับให้กับสังคมครับ
ครับดูเหมือนว่าที่ผ่านมาเองสมุทรสาครพยายามจะ ปรับ เปลี่ยนเรื่องของรณรงค์ในเรื่องของเครื่องนุ่งห่มก็ตามแม้กระทั่งเสื้อก็ทำมาจากขวดพลาสติกอันนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยมันจะมีการพัฒนาขึ้นยังไงต่อยอดยังไงกันอีกไหมฮะท่านนายกฮะ
ก็ผมคิดว่าผมหน่วยงานอื่นๆนะครับที่เขาเห็นแล้วเขามีความสนใจเขาก็คงจะ
ครับ
อาจจะไปไป ไปทำต่อนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่คราวก่อนว่าเราเน้นเรื่องการจัดการขยะต้นทางนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ทำยังไงให้เรื่องการจัดการขยะต้นทางก็ดีหรือ ได้ การรีไซเคิลและนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับแล้วถ้า
ครับ
ในจังหวัดสมุทรสาครมีผู้ผลิตนะครับ
ครับ
มันก็จะทำให้เกิด การจ้างงานแล้วก็ มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คงจะต้องอาศัยภาคส่วนของเอกชนที่มีความชำนาญกว่าครับ
ครับ ครับนายกจะจดลิขสิทธิ์ไหมฮะกางเกงลายปูก้ามดาบฮะ
เออพอดีพอดีเอ่อท่านปัญญาชวนบุญตอนนี้ท่านเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์ท่านอยู่ในสมุทรสาครเมื่อเช้าท่านก็โทรมาคุยกับทีมงานบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเป็นธุระในเรื่องของการติดต่อให้นะครับ
อ๋อ อ่า
ก็ก็สำหรับคนไทยด้วยกันก็คงไม่ค่อยซีเรียสตอนนี้เขาเขาห่วงต่างประเทศนะครับก็เลยก็ต้องขอบคุณในความปรารถนาดีของท่านครับ
<laughs> ครับครับเอาละครับเบื้องต้นขอบพระคุณนายกนะครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับขอบพระคุณมากครับ ก็คุยเมื่อเช้าเบื้องต้นกับทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครนะครับคุณอุดมไกรวัฒนุสรณ์หรือว่าที่รู้จักกันดีก็คือปลัดแต่นะฮะบอกว่ากางเกงน่าจะเริ่มวางจำหน่ายประมาณสักกลางเดือนมีนาคมนี้เพราะฉะนั้นในช่วงสงกรานต์นี้แหละฮะคุณผู้ชม ยี่สิบเอ็ด วันที่เล่นสาดน้ำกันนี่นะฮะใส่กางเกงแบบนี้ไปเดินเล่นสงกรานต์ฮะอย่างน้อยๆก็กระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศไทยไทยช่วยไทยแล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจในชุมชนเนี่ยกระเตื้องขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เป็นสีสันอย่างหนึ่งนะครับไปจังหวัดไหนก็ใส่จังหวัดนั้นแหละฮะอย่างน้อยๆก็ ตัวละร้อยสองร้อยนะฮะ เป็นการอุดหนุนคนในพื้นที่ทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่นั้นหมุนเวียนไปด้วย